สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Brotato เนี่ยนะ ซึ่งก็ใกล้จบแล้วล่ะซีรีส์นี้ของเรานะ ตอนนี้วันนี้เราก็จะมาเล่นตัวละครที่ คือ King นะ หรือราชานะ หรือเสียนะ เฮ้ยไม่ใช่หุ่นเล่นไม่ใช่เสียนะ ความสามารถก็ตามนี้เลยนะ luck บวก50 ถ้าได้อาวุธ tier 4บวก damage 25นะ แล้วก็ attack speed บวก25นะ แล้วก็เลือดบวก5ทุกๆ item tier 4ที่มี แต่แลกกันนะ ถ้าใช้ item tier 1แล้วก็ damage เราจะลด attack speed จะลดเลือดก็จะลดตาม item tier 1ที่จะมีด้วยนะ ไม่ใช่อาวุธนะ item ก็คือ item ในเกมนะ เล่นอะไรดีวะตัวนี้ มันได้หลายอย่างมากนะ แต่ถ้าเล่นอยากให้มันๆหน่อยอ่ะ ผมว่าผมชอบอันนี้นะ ผมอยากเล่นนะ พอมันอัปเกรดมา2ขั้นแล้วมัน เอาง่ายตัวนี้เราต้องเล่นแล้วกำหมัดเล่นอ่ะ ช่วงแรกอ่ะ พยายามทำอาวุธ tier 4ให้ได้ก็พอสักอันหนึ่งอ่ะ มันจะเริ่มเก่งของมันเองนะ แต่ถ้าไม่ถึงก็มันจะอ่อนๆหน่อยอ่ะ <laughs> โอเค เก็บเงินให้เยอะที่สุด โอเค 54 บาท ขอฮาเวทหน่อยครับ ให้พระราชามีฮาเวทหน่อย โอเค ไม่น่าจะได้นะ โลครั้งนี้ไม่รู้คุ้มหรือเปล่า แต่ผมว่าเลือกอะไรที่มัน พอไปบวกให้เราแบบมีชีวิตรอดนะ เนี่ยอาวุธ tier 1เราอย่าเพิ่งซื้อนะ ถ้าซื้อเราต้องมั่นใจว่าเราหมุน หาอีกอันหนึ่งกลับมาได้ โอเค แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเลยนะ นี่เราจะไม่ได้มีอาวุธหลายๆอันนะ ตัวนี้ช่วงแรกมันต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนนะ กำหมัดเล่นนะ เรียกว่าแบบหลักสูตรกำหมัดเล่นนะ แต่เราไม่ได้ฮาเวดอะดิ มันเสีย wave ฟรี แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมว่ามีวิธีเล่นอยู่ เคย item tier 1เราก็ซื้อไม่ได้นะ มันลบเลือด2นะ แต่ว่าจะมีบางอันที่เราซื้อได้ ถ้ามันแบบไม่ได้ impact กับการเล่นมากนะ อย่างเช่นกล่องเนี่ยเราได้ tier 1แล้ว โอเค เราก็มีเงินพอเหลือนะ อันนี้เราไม่เอานะ รีไปเลย อันนี้เหมือนจะคุ้มนะ แต่ว่ารีไปเลย หาเงินดีกว่า จริงๆ ฮาเวดไม่ต้องเอาก็ได้นะ เรามีรี damage มาแรงๆไปเลยก็ได้นะ ผมว่าไม่ใช่ทางเลือกที่แย่นะ เนี่ย item อย่างนี้มันก็หลอกล่อให้เราซื้อนะ เราก็พยายาม แบบนี้ก็ item นี้ก็ดี อันนี้ก็ดี อย่าบอกว่า EP นี้ แค่ผมต้องยทนใช้อาวุธเหม็นๆไปก่อนวะ แค่ชีวิตของพระราชามันยากอยู่วะ อันนี้ damage เราลดนะ จิ้มทีเดียวไม่แตกนะ คือเล่นเราแบบผมพยายามจะไม่เลือกฮาเวดแรกๆนะ เดี๋ยวมันง่ายเกินอ่ะ เดี๋ยวพยายามแบบค่อยๆไต่ตาม speed เกมแล้วกัน คือง่ายๆตัวนี้เล่นเราพยายามหาอาวุธให้ได้เว้ย จริงๆควรจะมีฮาเวตสักหน่อยก็ดีนะ ผมว่าเดี๋ยวเราหาฮาเวตเดี๋ยว สุดท้ายทำไม wave หนึ่งมึงไม่เลือก ไม่เข้าใจไอ้เหี้ย ระบบความคิดไอ้เหี้ยโอเคได้8เลยนะ อันนี้เอาเกาะ2ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมีปัญหาเรื่องเกาะช่วงหลังๆ ได้ครับก็รวมไปเลยแบบไม่ต้องคิดอะไร อันนี้เลือกได้นะแต่จริงไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลย สักอัน โอ้โห คุณชีวิตผมคุณจะทำร้ายผม โอเค เชื่อผมซึมว่ะ แม่งไม่ได้อะไรที่มีประโยชน์เลย เฮียเราเมื่อกี้ชีวิตเราโดนทำร้ายแบบด้วยพลังงานจีที่เราน้อยเกินไปนะ แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ คือถามว่าทำไมผมถึงเลือกไอ้มีดนี่นะ เหตุผลง่ายๆนะ มันช่วยเรื่องการเคลียร์นะ คืออาวุธเนี้ยดีมากเลยนะ ถ้าเราได้แบบอัพสัก tier 2มันช่วยเราเคลียร์มอนได้แบบค่อนข้างดี แล้วบวกกับถ้าเล่นกับราชา ตัวอื่นผมไม่ค่อยเห็นภาพในการเล่นนะ แต่ตัวเนี้ยแม่งอาวุธนี้เหมาะกับราชามากๆ เรียกว่าราชาไม่ได้ต้องเรียกว่าเสียนะ เพราะเป็นพระราชาแล้วต้องรวยนะใช่ไหม แต่จริงก็ไม่ได้รวยมากหรอก เอ้ยรวยแหละ ถ้าเทียบในบ้านเรา นาไปไกลเลยล่ะ ฟังแล้วอย่าเข้าใจผิดนะ จริงๆไม่มีอะไรเกี่ยวข้องนะ ผมพูดเลย ในเกมแม่งก็กวนตีนนะเลยให้อาวุธให้1อัน โอเค tempo เราเป็นแบบนี้นะ เราก็ทำอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็ล็อกอันนี้ เราจะได้มี6อันนะ ผมว่า6อันแม่งศักดิ์สิทธิ์ฝ่าอาวุธนี้ คือถึงเราจะไม่มีฮาเวตเราเน้นค่ากินเอาก็ได้นะ เพราะเราฆ่าเร็วมันก็โหดอยู่นะ อาวุธเนี้ย ที่เหลือก็เลือกอะไรให้มันอึดๆหน่อย เพราะเรามี luck ตั้ง50 ก็ใช้ luck ให้เกิดประโยชน์นะ ตอนนี้เราผสม tier 4ได้1อันนะ แต่ว่ายังไม่คุ้มที่จะผสมก็ซื้อๆไปก่อน อย่างที่ผมพูดนะ item นี้แม่งโหดมากนะ ก็เคลียร์ speed มาดีอะ Attack Speed มานะ โอ้ speed เอานะ วิ่งเร็ว ดีหมดนะ นี่ซื้อได้นะ ไม่แย่ โอ้ เราได้เปลี่ยนอาวุธด้วยนะ ถามว่าอาวุธนี้ดีไหม คำตอบก็คือ ไม่ดีนะ <laughs> แล้วมึงจะร้องทำไมว่าเหมือน โอ้ มันดี ไม่ มันไม่ดี ซื้ออันนี้ต่อนะ หลบ lifesteal ก็ไม่แคร์นะ ก็ซื้อกัน ให้เราตีเร็วมั่งนะ เดี๋ยวเราตีช้าเกิน <laughs> มันดีไหม มันก็ไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวเราหา regen ด้วยนะ เดี๋ยว wave หลังๆ เราต้องสู้กับฝูงนรกด้วยนะ ก็ เล่นราชาช่วงแรกมันต้องฝืนเล่นแบบหลายๆปัจจัยไปก่อนเรา wave บอสเราค่อนข้างแบบ ถ้าเราแรงก็จบได้ไม่ยากนะ แต่ว่าถ้าไม่แรงเนี่ยปัญหาแม่งเกิดแบบทันทีหลายๆช็อตหลายๆอย่างนะ แต่ถ้าเพื่อเล่นราชา golem ผมเล่นราชานะ ก็ไม่ต้องพูดนะ ผมไม่ค่อยชอบเล่นอะ golem แม่งใครมีปัญญาเล่นก็บอกผมด้วยแล้วกัน ผมได้แค่นั้นนะคลิป นั้นนะ <laughs> ไม่เอานะ โอเค โอเค เราได้เกาะมาเพิ่มนะ แต่เลือดเรา low damage ลดนิดหนึ่งก็ผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหานะ ก็นิดเดียว ก็เดี๋ยวเราจริงๆผสม tier 4ได้เลยนะ แต่ว่าผมว่ายังไม่ผสมอะอยากมีอาวุธเยอะๆกว่านี้ก่อน อาวุธ6อันมัน impact กว่า หลายๆอันนะ เงินทั้งนั้นอะเอามาดิ เข้าใจว่าทำไมถึงเลือกอันนี้มาเห็นปะ speed ในการเคลียร์มันโหดมากนะ คือเราแค่ยืนนิ่งๆอะบางทีก็เคลียร์วิ่งเก็บไปเรื่อยๆก็ได้ ตัวนี้ก็เป็นเงินถุงของเรานะ ก็ฆ่าแม่ง เปลี่ยนเป็นเงินให้หมด คือราชาไม่ง่ายเลือก stat อะไรก็ได้ stat def หมดเลยก็ได้นะ ถ้าไม่คิดอะไรก็เดี๋ยวเราไปวัดอาวุธ tier 4เอา Glass Cannon ถามว่าเอาไหมคำตอบคือไม่เอานะ ไม่มีประโยชน์เลย ยอมรับว่ามันอาจจะแบบ เรียกว่าอะไรอะทำให้เราเก่งขึ้นนะ แต่ผมว่าไม่จำเป็นนะ เพราะมันจะทำให้เราบางกว่าเดิมอีก คือปัญหาของเราคือเราไม่อยากบางนะ อันนี้เรา combine แล้วได้1อัน โอเค เฮ้ยผมลืมซื้อ reroll โง่อีกแล้วกู <sighs> อายุ stupid โอเค มึง reroll เสียตังค์ฟรี มึงโง่จังวะ ก็ตอนนี้เราตีค่อนข้างรัวค่อนข้างแรงนะ เห็นปะเราแบบคิวได้แค่ตีเราชิ่งไปโดนเฉยๆนะ เวลาเราตีแบบ <laughs> แรงมากนะ ไอ้สตาร์ดิกคีฟเนี่ย ไม่ใช่สตาร์ดิกคีฟ สตาร์ดิกชื่ออะไรวะ ไลนิ่งคีฟ แหม เรียกซะเป็นไอเทมแอลเลย สตาร์ดิกคีฟ สตาร์ดิกคีฟ ไอ้แม่งแบบ จริงๆไอเทมนี้ไม่ได้แย่นะ เล่นกับ mage แต่แค่มันสเกลเป็น melee เว้ย จริงๆนะ ผมไม่ชอบ mage มันจะจิ้มแค่ทีละหนึ่งอะ มาโดนไปทีหนึ่งตัวเกือบพับนะ อ๋ออันนี้เอาได้นะได้ dodge กับ cri ผมว่าเอาค่า luck เพิ่มก่อนเราต้องการ luck นะ อันนี้ซื้อได้ free reroll อันนี้ซื้อได้อยากได้หาอาวุธโอเคอันนี้ซื้อได้นะมีคงมี cri โอเคเราได้อาวุธเพิ่มแต่เคียนี่แม่ง ไม่ได้เพิ่มไง โอเคเดี๋ยวไปแค่นี้ก่อน เลือดเหมือนมีอยู่37เดี๋ยวต้องหาเลือดหาอะไรด้วยนะ ซึ่งมีดก็มีข้อเสียงานนะตีค่อนข้างแคบนะก็อาจจะต้องหาอะไรเพิ่มไป ถามว่าทำไมผมถึงไม่เอา item ที่เป็น ping luck มามันเปลืองตังค์อ่ะมันซื้อมาแล้วไม่คุ้มทุนเท่าไหร่อ่ะตอนนี้เราก็ไม่ค่อยมี regen นะเราอยากหาของพวก regen ด้วยก็จะดีมากๆเลย ซึ่งราชาเราได้เงินจากการฆ่ามอนมากกว่าการ ทำอย่างอื่นนะก็ไปชิวๆ ยิงอาวุธ scale elemental ของเกมนี้ค่อนข้างเกรียนมากนะส่วนมากทุกๆอันค่อนข้างมี signature layer custom นะ แบบพาฟาร์มเก่งมันเก่งกับในตัวอยู่แล้วแทบจะทุกอันเลยนะที่เป็นอาวุธ elemental เก่งแบบแทบจะหมดเลยยกเว้นคาถายิงคาถาก็เก่งถ้าไม่ nerf ผมพูดตรงๆก็ยังเป็น item ที่แบบน่าใช้อยู่ดีตอนนี้ใช้ได้แค่ mage แล้วไงตัวอื่นก็ใช้ไม่คุ้มละ ผมยอมเสียเลือดนะอันนี้เอานะ หาอย่างอื่นได้ปะ luck ก็ได้วะ เอามีดีมาก่อนก็ได้เพราะว่าเราจะได้แรงๆนะ โอเคเราได้อาวุธใหญ่กันเนี่ย damage เราจะพุ่งแบบทะยานฟ้าแล้วนะ ขออย่างอื่นด้วยดิพี่ชีวิตจะมีแต่อาวุธมันชนะเกมนี้ไม่ได้นะเว้ย จริงๆอันนี้ก็ช่วยเพิ่ม material เราได้ส่วนมากเราก็คีย์ค่าอยู่แล้วนะ จริงๆอันนี้ก็โอเคแหละไม่ได้แย่ แต่ตัวเปราะมากเลยแรงจริงนะแต่เปราะสัตว์เลย หาความอึดหน่อยแล้วกันขอโลดีๆได้อึดๆหน่อย คือไอ้แรงอะไม่ปฏิเสธแรงจัดเลยนะตอนนี้ คือเรา speed รถไม่ได้ด้วยนะเราเอาถือไอ้นั่นอยู่อะ มีอันหนึ่งที่ผมยอมมานะอันนี้คือยังไงต้องมีนะ Ugly 2 อ่ะเพราะว่ามันเพิ่ม damage เยอะนะตอนนี้จริงๆเหมือนเราเพิ่ม damage แค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ยังบวก 1% นะ ผมวิ่งพยายามเก็บ material ให้ได้เยอะที่สุดนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ wave หลังๆ ไม่เอานะ เราไม่มี burn หรืออะไรนะ โอเค ขอเลือด เอา regen มาก่อนดีกว่านะ ผมว่าเลือดยัง พอคุยกันได้อยู่ ไม่มีอะไรดีเลยนะนี่ ไป เราไม่มี tier 1อะดิ มี tier 1อย่างเดียว อันนี้ผมยอมนะ ซื้อเลยแบบ ได้เลือดได้ regen นะ ยอม เพราะว่าเราจะไม่ซื้ออะไรไม่ได้ละ เสีย damage แบบนิดหนึ่งนะ แต่เราตีคีมันก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะ ก็ไม่ได้แย่นะ นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ คือเสีย damage แลกความอึดเรามันโอเคกว่านะ ผมคิดว่าเรื่องความอึดเป็น พอยต์สำคัญในการเล่นนะ ถ้าเราไม่อึดเราก็ตายได้อยู่ดี อย่างนี้อาวุธนี้มันก็เป็นสเกลแยกนะ element ส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็น melee ส่วนหนึ่งก็ลบ melee 2ก็ไม่ได้ลบ damage เราทั้งหมด เพราะว่าตอนจังหวะชิ่งมันก็เป็น ไอ effect Static Sheep เนี่ยไปชิ่งโดนนะ มันต้อง Static Sheep เดี๋ยวผมไปเรียกมาจากไหนวะเด็กร้านเกมอีกแล้ว แม่งตกภาษาอังกฤษ เนี่ยดูเราเปราะบางนะ จริงๆก็ค่อนข้างเปราะแหละ ต้องยอมรับความจริง โดนไปทีหนึ่งแบบเสียวๆเลย โอเค free reroll นะ เอานะ อันนี้เอาเลือดเพิ่มอีกนะ เราจะได้ไม่บางมากเกิน อันนี้ได้เกาะได้หลบเอามาแบบไม่คิดอะไรเลย อันนี้ได้เลือดเพิ่มอีกหน่อย ได้อืดๆเพิ่มไปนะ โห อันนี้ Instant Heal เลือกเลยนะ แบบทันที อันนี้เอาได้นะ เดี๋ยว speed เราจะเหลือเท่าไหร่เนี่ย ลบละ มีของ มันเซ็งไอที่ไม่ใช่นี่แดกไม่ได้เว้ย ผมก็ จังหวะนี้ เดี๋ยวเราต้องหา speed 9มาเพื่อทำให้ damage เราไม่ติดลบ โอเค เดี๋ยวเรา ไป ตอนนี้เราก็อาวุธเราตีค่อนข้างเร็วนะ โดยส่วนตัวแล้วอาวุธตีเร็วอยู่แล้วนะ แทบจะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ ดูเทชิม คือราชามันยอมรับเราต้องใส่ของเหม็นๆก่อนเล่นใช่ไหมแต่จริงๆเป็นตัวที่เก่งนะ เก่งในตัวเลย เพราะ scaling มันดีนะ เหมือนเราได้อาวุธ2นี้เราได้ damage ฟรีแบบโง่ๆเลยนะ 50% แทบไม่ต้องทำอะไรเลย Attack Speed ก็ได้ ก็แค่อัพอาวุธให้เป็น tier 4เงื่อนไขจริงๆมันไม่ได้ถือว่ามันหินขนาดนั้นนะ แค่เราเลือกอาวุธที่แม่งมี scaling และอาวุธที่ดีพอแม่งก็เหลือเฟือแล้วอะ เป็นหนึ่งนะ อันนี้เราทำทุนมาเท่าไหร่ ก็ถือว่าเกินกำไรที่ เรียกว่าอะไรนะ ที่เราซื้อมาแหละ เราซื้อมา110 บาทนะ ถ้ามันได้มากกว่านั้นก็คือทุนแล้วนะ เห็นปะอาวุธมันเคลียร์แบบเดือดจัดเลยนะเห็นปะดูดิแบบ แป๊บเดียวแม่งแบบได้เงินแบบได้หลายๆอย่างแล้วนะ เห็นปะรู้แล้วผมได้เงินแบบเวฟหนึ่งแบบตกแบบอย่างเยอะเลยนะอันนี้ผมเอาดอสแล้วกัน ผมยอมซื้อแล้วกันนะยอม damage ลด นิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมเชื่อว่าเราจะหา damage คืนได้ไหม เห็นปะนิดหนึ่งเดี๋ยวเราหาคืนได้ อันนี้มันทำให้ได้ damage กลับมาแต่เราลบ cri เราเท่าไหร่46นิดนึงนะ ซื้ออะไรก็ได้ได้ ของครบนะ reroll แม่งให้หมดเลยไม่ได้อะไรนะก็โง่ไป แต่โดยรวมได้ damage บวกนิดหนึ่งนะ ตอนนี้ตัวเราค่อนข้างอึดแล้วก็ดูตายยากแล้วนิดหนึ่ง เราอาจจะไม่มีดูดเลือดแต่ผมว่าเราตีแบบ delete ตัวอะไรน่าจะแป๊บเดียวแล้วก็น่าจะสั่งตายได้เลย เดี๋ยวอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์คีย์สักหน่อยก็ดีแล้วผมว่า อันนี้มันทำทุนเราไปเท่าไหร่186แล้วนะก็ชิวอยู่นะ เรียกว่าเล่นตัวนี้แม่งชิวอะจริงๆอะเห็นปะมันเก่งในตัวเลยนะผมพูดตรงๆนะสำหรับใครที่อยากเล่นแบบเอ้ยกูใส่ของ tier 4แล้วกูเก่งอะ เล่นตัวนี้เลยผมบอกเลยแม่งโคตรโหด โหดเกินอะเอาจริงๆอะ คือแค่เงื่อนไขใส่ของ tier 4มันจิ๊บจอยมากเพราะเราซื้ออาวุธกากๆมาเราก็ผสมได้ tier 4แล้วแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ขอแค่เลือกอาวุธชิ้นนั้นมาเราอาวุธแม่งไม่ห่วยพอก็โอเคแล้วอะ อันนี้ไม่เอานะอันนี้ไม่เอา ไม่จริงๆน่าจะเอามาแต่ก็ไม่เป็นไรรีหาสีม่วงนะ โอเค speed มา อันนี้ไม่เอานะไม่มีประโยชน์เลยอันนี้ก็ไม่มีประโยชน์เลย โอ้อันนี้มีประโยชน์จัดเอามาได้ อยากลองอาวุธนะจะหาอาวุธที่ tier สูงกว่าเดิมแล้วกัน โอเคได้อาวุธละเดี๋ยวล็อกหาของอื่นที่ดีกว่านี้ โอเคเดี๋ยวเราซื้ออาวุธอีกงานหนึ่งแล้วก็ล็อกแล้วก็ซื้ออันนี้ ตอนนี้เราก็น่าจะพออึดแล้วเดี๋ยวซื้อ wisdom ต่อเพิ่ม damage นะ บอสมาเราน่าจะละลายเป็นขี้เลยนะ อย่างที่คิดจริงๆเราแบบ โหดเกินไปอะตอนนี้ ยังตีไม่แรงมากนะผมว่าแรงขึ้นได้อีกนะ แต่เราจีบอสไปเรื่อยๆบอสมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ คือมอนมันไม่เกิดเว้ย คือปัญหาไม่ใช่บอสมันทำอะไรเราไม่ได้มอนมันไม่เกิด เห็นป่ะเราก็ตีไปเรื่อยๆจิ้ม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 มอนก็ตายแบบหมด map ไปแล้ว ดอทเราก็เยอะนะก็โอเคเราก็ free kill กล่องนี้ไปนะ เดี๋ยวเราก็พยายามไล่เก็บ material นะ เนี่ยความเก่งของราชามันไร้สาระมากเว้ยตัวไม่ค่อยมัน OP มากเลยนะผมว่าจริงๆมันไม่เหมือนบางตัวที่ยังมีข้อเสียที่ต้องเล่นแบบอะไรก็ไม่รู้อะอันนี้แบบเราไม่สนอะไรเลยเราก็แค่ทำอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเว้ย คือตัวที่แก้ปัญหาด้วยเงินในเกมนี้ได้แม่งเก่งหมดแหละเข้าใจปะ ขอตีต้นไม้หน่อยโอเค เราก็ได้ตังค์มา อันนี้เอาเลยนะเพราะว่าสุดท้ายเราได้ damage ได้ทุกอย่างเพิ่มนะเพราะว่า trait ของตัวเราคือเราได้เลือดบวก5ด้วยนะก็ถือว่ามันลบเลือดไปนิดเดียวอะ ไอเจ็ตนี่มันลดเลือดเท่าไหร่ลดเลือด5เราก็ได้คืน5นะแล้วก็ได้หลบเพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ trade กันแล้วลงตัว speed อีกนะ อัตรา cri damage ของล็อกล็อกล็อก อันนี้ไม่ต้องล็อกนะเพราะเดี๋ยวเราผสมได้อันหนึ่งก็ชิวๆแล้ว เข้าใจป่ะคือเราตีแรงมากนะเห็นป่ะ ดอกละเท่าไหร่เนี่ย41 เลนลดลงไปนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเราค่อยหาเพิ่มก็ได้นะผมว่าไม่ใช่ปัญหานะ โหดูตีจิ้มแบบ แม่งตายหมด ไอ้นี่ก็คืนทุนอย่างเยอะเลยนะไอเทมทำตัง ยิงขี่ยิ่งได้เงิน โหแล้วดูมันชิ่งโดนไปดิ ไม่เกรียนได้ไงตัวเนี้ยผมถามจริงนะเล่น ดูดิแม่งแบบ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย regen ผมก็มีอยู่แค่หนึ่งผมก็ไม่ต้องคิดอะไรเพราะในเมื่อผมจิ้มทีเดียวตายไป แต่มันมีตัวที่เกรียนกว่านี้นะอย่างที่ผมเคยพูดมาตั้งแต่แรกๆอะแต่ว่าโดยรวมแม่งตัวแม่งก็จังไรอยู่ดีให้แม่งเก่ง เราคีทุกดอกเลยนะถึงคีมันจะคูณเท่าไหร่คูณ2อะแต่ก็เกินครึ่งก็โอเคแล้ว โอเค เอา speed อีกเหรอมาดิเอาไปดิ โหเอ็นวิวนะ ถามว่าควรซื้อเลยไหมคำตอบคือ yes นะ อันนี้ซื้อได้นะเพราะเราไอเทมเราไม่มี knockback อยู่แล้วนะ โอ้อันนี้ซื้อเลยนะ โอเคบอสมาก็น่าจะวิเดียวเราตีละลายไปเลยนะ ถามว่าทำไมถึงเลือกซื้อ Anvil เพราะว่ามันเพิ่ม damage ให้เรานะตอนนี้ damage เราบวก101อะจิ้มก็แรงๆแล้วนะแต่ base เราน้อยไปหน่อยนะเราเพิ่ม base สักหน่อยก็โหดแล้วนะ เพราะวีหนึ่งเราตีนี่น่าจะร่วงหมดนะ 0.29 เนี่ยคือตีเร็วจัดนะเห็นปะดูดิแค่นี้มอนยังเกิดไม่ทันแล้ว พลังแห่งพระราชานะรวย ไม่ใช่ดิพลังของเสียนะฮะเข้าใจไหม โอเค แบบโหดจัด ผมก็ไม่ได้มี heal อะไรที่หวือหวานะ จริงๆก็ดูดิแบบไม่มี heal เลยนะ ก็เล่นแบบ ถ้าเราตีแบบทีเดียวตายไปแม่งแบบ มันน่าเกลียดอะใช่ไหมก็ไม่ได้ heal หวือหวา material เราก็เก็บได้หมด ก็ชิลนะ เรียกว่า passive เราก็ใช้คุ้มเลยนะ ดูดิ <laughs> โอเค อันนี้เอาได้ไหมคำตอบคือได้นะ Element -2 แต่มันนิดเดียวจริงๆอะ โอ้อันนี้เอานะ ลบ Engine แต่ได้ Element กับ Luck ถ้าในเคสก็คือเราได้เลือดด้วยนะ โอเค เราได้ damage เพิ่มอีกนะ แล้วก็ได้ Attack Speed ตอนนี้ damage เราบวก 125 แล้ว แต่ก็บวกอันนี้อีกอันหนึ่งตาหน้าจากผลของ Anvil เราก็เก่งสุดๆแล้วนะ มึงจะทำอะไรกูได้ในเมื่อกูตีแรงขนาดเนี้ย ถ้ากูไม่พลาดมึงด้วยก็ชิวๆอ่ะ โอเคชิวก็ชิวเข้ามาดิ เห็นปะตายอย่างเร็ว มอนข้างหลังก็ไม่ได้เกิดนะ เพราะที่โดนชิ่งไปโดนก็ตายหมดแล้วนะ อันนี้เราจิ้มดอกเท่าไหร่วะดอกละ70ก็ถือว่ารัวๆนะ จริงๆถ้าคีเราเยอะกว่านี้ก็จะดอกละ140รัวๆนะ ตอนนี้คีเรายังไม่ถึง <laughs> เรียกว่าโบเคนมากนะดูดิแม่งแบบ เข้าใจยังทำไมผมเลือกไอ้ Lightning Sheep มา เพราะว่าหลังๆเราจะไม่ต้องสู้มอนไง ก็เพราะอาวุธเราก็ปั๊มถึง tier 4ก็ จัดไปคีทุกดอก เฉพาะราชานะที่เล่นแบบนี้ได้ ผมว่าตัวอื่นยังไม่ค่อยได้นะ เพราะใส่ Lightning Sheep Damage มันไม่ได้บวกขนาดนี้เว้ย แต่อันนี้คือมันบวกแล้ว Lightning Sheep มันอัปเกรดอ่ะ มัน projectile มันเพิ่มขึ้นเว้ย โอเค โอ้โห damage เพิ่มอีก จังหวะนี้ไม่คิดอะไรเลือกก่ออีกก็ได้นะ ไม่แย่ คือป้อมเราจะฮิวดอกละ1แล้ว ดอกละ2โอเค ก็ยังไม่แย่นะ โดยรวม อันนี้เราสามารถซื้อได้อีกนะ ก็ซื้อไปอีก ลบดอท แต่เรา ได้คีย์เพิ่มเอานะ เพราะยังไงตอนนี้เราโค้ดเลนมาเราตีแบบทีเดียวก็น่าจะร่วงหมดแล้วนะ ไม่ว่าตัวอะไรก็ตาม ดูชิ่งดอกเท่าไหร่ดีวะ ดอก125นะ แรงกว่าเราจิ้มโดนตัวสิไง ก็ damage ก็195นะ ก็เดี๋ยว พอเล่นไปใน wave มันก็จะโหดขึ้นเองนะ พอเราซื้อ wisdom ซื้ออะไรมาหลายๆอย่างนะ เลือดก็มี135แต่ถามว่า135สำหรับตัวละครแบบนี้มันเกินไหม เห็นปะ wave นี้แบบ <laughs> มอนเกิดไม่ทันนะดูดิ ผมก็วิ่งเก็บ material เดี๋ยวนะ ผมไม่สนเลยวิ่งเก็บไปหน้าที่ของเรา ส่วน item นี้ก็ทำทุนมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย 500แล้วนะ ก็ถือว่าคืนเงินคืนทุน ตอนนี้ cri rate เรายังไม่ได้เป็นแบบเลขพอโยนปัดหัวก้อยได้นะ ก็ไม่เป็นไร เพราะ attack speed เราล้นไปแล้วผมเลยไม่เอาเพิ่มนะ attack speed อะมันล้นไปแล้วนะ โอเคเราก็สบายๆนะ ผมไม่เอานะ ไม่จำเป็นเลยนะ lifesteal คุ้มไหม ผมว่าไม่คุ้มนะ เอาเลือด12แล้วกันดูคุ้มสุด โอเคผมว่าเรา unkillable แล้วนะ ก็ดูสภาพแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรหยุดยั้งเราได้ในตอนนี้ พอเราซื้อนี้ไปเกมก็จบแล้วนะ จริงๆ ก็เดี๋ยวซื้อเกาะเพิ่มอีกสักหน่อยก็ได้ จริงๆเกาะก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ อันนี้ไม่จำเป็นขนาดนั้น เอาเทมเราก็เต็มนะทุกอย่าง ชิงก็แรง เดี๋ยวอาจจะซื้อบวก melee อีกหน่อยหนึ่ง จริงก็ซื้อได้แล้ว130 บาท ลบ damage แบบนิดเดียวเอง คือตอนนี้คีเรากี่เชนเนี่ย52นะ ก็ครึ่งหนึ่งวัดดวงนะ ก็ดูดิมันชิ่งไปโดนปุ๊บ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 ตายหมดแล้วเนี่ย ก็ถือเป็นตัวที่เล่นง่ายแหละ ก็ต้องทำใจให้มันเล่นง่ายอะ คือของ tier 4มันไม่ได้ทำยากหน่อย เราลัสทำได้เว้ย ซึ่งทำไปมันก็คุ้มอ่ะ บวกตั้ง25บวกตั้ง attack speed อะ ตอนนี้ regen ผมก็มี32นะ คือชิวๆนะ dodge ก็51ก็เหลือเฟือมากนะ ถ้าแลกกับบอสยังไงเราก็ไม่ตายนะ เกาะเราก็เยอะอีก เพราะว่าเรามี Anvil อีกนะ เรียกว่า combo กัน stat เรา gain แบบต่อเนื่องจัดนะ คือทุกๆจบ wave เราได้เกาะ2นะ ก็อย่างน้อยได้มา4ก็คือเราอึดแบบอึดสัตว์เลยนะเนี่ย ไม่พอวิ่งเร็วอีก มอนไม่ได้เกิดอ่ะ เราจิ้มเรื่อยๆก็คือมอนมันก็โดนชิ่งตายไปเรื่อยๆไป ไม่ได้เกิดนะฮะ เห็นปะก็วิ่งชนเฉียวไป อันนี้เอาได้นะ ได้ regen ได้ elemental อันนี้เอาไม่เอานะ เพราะเกาะเราเยอะเราผมว่าไม่จำเป็นละ อันนี้ได้ lifesteal ได้ speed ถ้าก็ที่ง่ายๆคือเราได้ damage เพิ่มนะ luck เราก็เยอะแล้ว โอเคก็ซื้อไป ชิวๆนะ อันนี้อาวุธเราซื้อไม่ได้แล้ว อันนี้ได้เกาะแต่ได้ dodge เพิ่มเอาก็ได้นะ ไม่แย่ อันนี้ได้ regen เพิ่มสักหน่อย ไม่ซื้อแล้วนะ ก็โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน wave สุดท้ายเลย ผมว่าน่าจะ delete ได้เลย เราอึดขนาดนี้ด้วยนะ ก็เล่นแบบไม่สนนะ ก็ดูดิ มอนไม่ได้เกิดอะ บอสก็อยู่กับเราเนี่ยแหละ ถึงอาจจะไม่ได้แรงสุดนะ แต่ว่าก็แรงอะ ก็รอดไปก็รอดนะ ก็ไม่สนอะ เราตีแตกหมดนะ ก็ไปเรื่อยๆเลย ก็สบายๆนะ สำหรับ EP นี้ของราชานะ ก็เหมือนเดิมนะ จบคลิปแล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาต่ออีกทีแหละ ใกล้จบแล้ว ผมก็จะทยอยอัปเดตไปเรื่อยๆนะ ก็เจอกันครับคลิปหน้า ไปละ